One31 หยิบละครเรื่องนี้ เสียบแทนอ กระเช้าสีดา หลังระงับออกอากาศ เป็นละครอีกหนึ่งเรื่องที่ตอนนี้ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับกระเช้าสีดาของ Change สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด คว้านางเอกตัวแม่นุ่น วรนุชประกบคู่กรีน อัษฎาพร และสองหนุ่มปีเตอร์ คอป ไดเรนดันร่วมด้วย ก๊อต จิรายุออกอากาศทางช่อง One31 โดยข่าวล่าสุดก็ทำเอาแฟนละครถึงกับช็อก เมื่อทางช่อง One31 ตัดสินใจ หยุดออกอากาศแบบชั่วคราว เนื่องจากไม่สามารถถ่ายทำต่อได้เพราะพิษของโควิด สิบเก้า โดยกระเช้าสีดาในตอนสุดท้าย จะออกอากาศในวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ และจะกลับมาออกอากาศอีกวันไหนต้องรอแถลงจากทางช่อง One31 อีกครั้งจ้า สำหรับละครที่จะมาลงจอแทนกระเช้าสีดา คือเรื่อง นางฟ้าลำแคน ที่นำแสดงโดย ปฐมพงษ์ เรือนใจดี รุ่งรัตน์ เหม็งพานิช และมีนักร้องลูกทุ่งมีร่วมแสดงอีกหลายคน